สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำการตัด ยิปซัมบอร์ดด้วยมีดคัตเตอร์นะครับ อันแรกนะครับเราก็วัดนะครับ วัดขนาด ยิบแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับ ตามขนาดที่เราต้องการนะครับ ต่อมานะครับผมก็จะเอาตะปูมาตอกนะครับ เพื่อที่จะ จับระดับเส้นนะครับ สำหรับขึงเส้นวัด แนวนะครับให้ได้ตามขนาดที่ต้องการนะครับ อันนี้ถ้าทำคนเดียวนะครับก็ใช้ใช้ตาปูตอกไว้นะครับ แล้วเราก็ขึงเส้น วัดนะครับ วัดขนาดระดับ ให้เท่ากับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็วัดเสร็จแล้วเราก็นะครับ ยึดกับตะปูแล้วก็ดีดแบบนี้นะครับดีดเส้นขนานนะครับ ดีดเส้นขนาด นะครับ จับ แนวขนานนะครับ ตามที่ตามแบบที่เรา วางไว้นะครับผม ต่อมาครับผมก็จะใช้ไม้บรรทัดเหล็กนะครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์กรีดลงไปเลยครับ คัตเตอร์กรีดตามแนวเส้นนะครับที่เราวัดไว้เมื่อกี้นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งครับ เราก็อาจจะใช้ เท้านะครับจับ ไม้บรรทัดไว้นะครับแล้วเราก็กรีดลงไปนะครับ ผมจะใช้กรีดสองครั้งนะครับกรีดนะครับ อันแรกก็กรีดแบบ จับ ทีแรกก็จะแบบว่า จับเส้นก่อนนะครับผมกรีดเบาๆก่อนนี่ทีหลังผมก็จะ กดลงไปแรงกว่าครั้งแรกนะครับ จะใช้ มีดคัตเตอร์กรีดสองครั้งนะครับ ครั้งแรกก็กรีดลงนะครับ ให้เป็นแนวเส้นก่อนนะครับผม แล้วครั้งที่สองผมก็จะกดคัตเตอร์ลงไปแรงกว่าครั้งแรกนะครับผม ทำอย่างนี้นะครับจน สุดแผ่นนะครับ แผ่นยิปซัมบอร์ดตัวนี้นะครับก็จะขนาดเท่ากับ ไม้กระดานอัดนะครับก็คือ ยาว สองร้อยสี่สิบนะครับ แล้วก็กว้างก็หนึ่งร้อยยี่สิบเซนเนี่ยนะครับผม ก็คือขนาดมาตรฐานของ แผ่นกระดานนะครับผม เราก็กรีดลงครับ กรีดจนสุดแผ่นแล้วนะครับ ตามแนวที่เราได้ดีดเส้นไกลไว้แล้วนะครับ นี้นะครับ นี่ผมก็กรีดนะครับกรีดจนสุดแผ่นแล้ว ต่อมานะครับก็หา อะไรก็ได้ครับหนุนนะครับหนุนเพื่อให้ เป็นยิปซัมนะครับมันมีความต่างกันนะครับ มีความสูงและความต่ำต่างกันนะครับผม ผมใช้ เหล็ก ตัว ตัวตัว ซี นะครับมาวางไว้ข้างล่างนะครับผม เพื่อยกระดับของแผ่นยิปซัมนะครับทีนี้มันจะหักได้ง่ายเลยครับผม อันนี้แผ่นก็ หักลงแล้วนะครับ ผมก็จะใช้มีดคัตเตอร์นะครับกรีดลงไป แรงๆนะครับ เพื่อให้ ยิปซัมบอร์ดเนี่ยนะครับขาดออกจากกันนะครับ ก็ใช้ แรงกดสักนิดหนึ่งนะครับผม อันนี้ตัดไม่ยากนะครับผม ตัดไม่ยาก ลากตัดนะครับ ใช้แรงกดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ขาดครับผม นี่ก็ขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ก็คือนะครับ วิธีการใช้มีดคัตเตอร์นะครับผม มากรีดตัดแผ่นยิปซัมบอร์ดนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณที่ได้ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ